สนับสนุนคนดีโดย
ปตท.
คนดีๆไม่ว่าใกล้
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมหม่อมหลวงนรานุกูลชุมพล มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในรายการ 76 จังหวัดตามหาคนดี รายการที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้คนทำความดี เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเมือง ผมอยู่ที่สุขุมวิทซอย 105 ลาซาน ใครคนหนึ่งณที่แห่งนี้ทำให้เราต้องออกตามหาเมื่อความตั้งใจของเขาที่ตามรอยฝันของพ่อ จนนำเขาไปสู่การอุทิศตน เสียสละเพื่อสังคมมาตลอด 9 ปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปตามหาคำตอบพร้อมผมได้ในช่วงหน้า
คนทำคุณงามความดีสมควรจดจำคนจะงามงามที่ใจ
คนที่เราตามหากับการอุทิศตน เปิดคลินิกแพทย์แผนไทย รักษาฟรีแก่สังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นความดีที่คนดีของเราทำมาตลอด 9 ปี และเขาคือเนตรดาวยวงศรีแห่งชาวกรุงเทพมหานคร มารอทำการรักษากันมากเลยจะให้ผมทำอะไรบ้างครับจากนี้
ค่ะ เดี๋ยวไปเวชระเบียนก่อน
ก่อนที่คุณหมอเนตรดาวจะให้ผมไปช่วยงานตรงเวชระเบียน ผมขออนุญาตถามสักข้อหนึ่ง เมื่อตอนสมัยเด็กๆเนี่ยป่วยแล้วก็เจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ขาข้างขวานี่ก็ลีบด้วยอ้าวแล้วคุณหมอเนี่ยมาหายเป็นปกติอย่างนี้ได้อย่างไรครับ
คุณพ่อท่านไปพบกับหลวงตาค่ะท่านก็จะข้ามถนนไปเพื่อที่จะไปตัดแว่นตรงแถวบางลำพูนะคะคุณพ่อก็เลยอยากจะทำบุญถวายเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนสายตาสั้นก็เผื่อว่าชาติหน้าจะได้ตาดีขึ้นนั่นคือความคิดคุณพ่อหลวงตาท่านก็ถามมาว่าอยากให้ลูกสาวหายไหมซึ่งขณะนั้นตัวเองป่วยไงคะคุณพ่อก็ ประหลาดใจก็เลยรับคำไปว่าอยากให้หายท่านก็ให้เรียนแพทย์แผนไทยเมื่อคุณพ่อตัดสินใจเรียนตัวเองก็ต้องเป็นผลพวงต้องเรียนด้วย เพราะว่าตัวเองป่วยใช่ไหมคะแล้วหลวงตาท่านก็มีวิธีก็คือเอาเราไปเดินในเลนทีนี้เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจพอเราโตขึ้นเราเข้าใจว่าไอ้เลนมันมีความหนืดทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นขาที่ลีบก็ดีขึ้นโรคภัยก็ค่อยๆทุเลาแล้วก็หาย
ผมจะไปช่วยตรงเวชระเบียนก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาคุยคุณหมอใหม่
เรียกคนไข้นะคะ
ให้ขานชื่อนี้นะครับ
ค่ะ
คุณนิชราแซ่อึ้งครับผม
เป็นอะไรมาหาคุณหมอคะวันนี้
นิชราแซ่อึ้ง
คือเวียนศีรษะนิ้วมีปัญหาแล้วก็ปวดหัวเข่า
ซ้ายหรือข้างขวาคะ
สองข้างเลย
สองข้าง
สองข้าง เดี๋ยวรอพบคุณหมอนะครับ หมายเลขที่ 70 ทางด้านในนู้นนะครับ
อ่า
ครับครับ
ทานยาแล้วดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ ก็มาตรวจต่อนะคะ
มาพบแพทย์ซ้ำเชิญด้านในเลยนะครับเพราะลงไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ คุณชัยพงษ์ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับผม ครับ
คุณหมอเป็นอะไรคะวันนี้
เรียบร้อย
เชิญพบหมอด้านในเลยค่ะ
ครับผมครับเดี๋ยวอ้อมไปทางด้านในเลยนะครับครับครับ
เป็นไงคะงานที่ให้ทำเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม
โอ้ยงานที่ทางคุณหมอเนี่ยดาวให้หมอมทำเนี่ยมันก็ดูสนุกนะแต่ก็ค่อนข้างที่จะต้องละเอียดนิดนึงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วจากตรงนี้แล้วจะให้ผมไปทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวไปดูเรื่องของเภสัชดีกว่าค่ะ
คุณหมอเนตรดาวเนี่ยผ่านงานอะไรมาบ้างครับผม
คือเรียนจบมาทางด้านของสายบริหารธุรกิจทั่วไปนะคะซึ่งก็ไม่ตรงกับสายนี้เลยเนาะ
ครับ อืม
แต่ว่าเราเรียนแพทย์แผนไทย
ครับ
ก็ระหว่างที่เราเรียนเนี่ยก็มาช่วยคลินิกของคุณพ่อด้วยนะคะแล้วก็
โอ้ครับ
ทำเรื่อง Import Export เกี่ยวกับแว่นตา
อืมครับ
การทำ Import Export กับแว่นตากับแพทย์แผนไทยนี่มันก็คือเหมือนฟ้ากับเหวนะคะเพราะมันได้เงินต่างกันมากสุดท้ายก็กลับมาทำเรื่องการแพทย์แผนไทยเพราะคุณพ่อท่านอยากให้เราสารงานต่อให้เรียบร้อยก็กลับมาทำเรื่องกองทุนกับเรื่องของคลินิกการแพทย์แผนไทย
อืมใช่ อืม อืมโอ้ ไปครับคุณหมอผมอยากไปดูจริงเลยว่าสมุนไพรมีอะไรบ้าง
เชิญค่ะ ค่ะ นี่เป็นหมวดของเภสัชกรรมค่ะ
นี่พี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อันนี้กำลังชั่งยาค่ะ
ขอทราบความรู้นะครับแต่เยอะแยะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ทางพี่เภสัชเขากำลังตวงอยู่เนี่ยนี่เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยดอกจัน
อันนี้ดอกจันหรือรกจันค่ะ
นะฮะ ขออนุญาตดมหน่อยนะครับ
ค่ะ หอมนะ
มีกลิ่นค่อนข้างจะหอมๆนะฮะ
ค่ะหอมเป็นสมุนไพรเครื่องเทศช่วยในเรื่องของขับลมบำรุงโลหิตได้ด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของลมเนี่ย
ดีจริงๆเลย ขับลมบำรุง ครับ ขอบคุณครับพี่
จะต้องให้ใช้ยาเปลือกทองหลางนะคะเปลือกกลุ่มแล้วก็
ครับ
เปลือกมะรุม3ตัวเนี่ยรวมกันจะเก่งที่สุดในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการขับลม
เห็นบอกว่ายังจะพาผมไปดูส่วนต่างๆของคลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาวด้วยว่า
ใช่ค่ะยังมีส่วนของยาเม็ดแล้วก็ยังมีส่วนของนวดด้วยค่ะเชิญค่ะ
ใช่ หนึ่ง ครับ
ตรงนี้เป็นหมวดของยาเม็ดค่ะก็จะเป็นส่วนของเภสัชที่จะต้องมานับเม็ดยาเพื่อที่จะต้องให้คนไข้นะคะว่าทานกี่มื้อกี่เม็ด
นะฮะ เห็นกำลังขมักเขม้น เป็นมายังไงครับคุณหมอเนตรดาวเนี่ยถึงได้หันมาทำความดีโดยการเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยให้กับสังคมในปัจจุบันนี้ครับ
คุณพ่อขอค่ะบอกว่าอยากให้ไปสอบเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะก็สอบได้มาแต่ก็ไม่ได้ชอบนะคะทำไปก็เพื่อคุณพ่อค่ะ
ทำไมถึงไม่ชอบในการที่จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนไทยล่ะครับ
เอาความรู้สึกตอนนั้นก่อนนะคะก็คือเราทำงานเกี่ยวกับ Import Export เกี่ยวกับแว่นตา
ครับผม
แป๊บเดียวเองก็ได้เงินแล้วค่ะ
ใช่
ส่วนคุณพ่อเนี่ยทำงานมากนะคะทำงานหนัก ได้เงินน้อยแล้วก็ บางทีฟรีด้วย
เดี๋ยวยังพาผมไปดูต่อแพทย์แผนไทยนวดนะฮะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญ ค่ะท้อค่ะแล้วก็หมดพลัง ความรู้สึกนั้นคือเราทำดีแล้วเราไม่ได้ดีอะ
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชมหรือจะว่าร้ายคนดีๆคนจริงใจในเมืองไทยถ้าหากเรารู้ เราจะตามหาขอเพียงเป็นสิ่งดี
การนวดแบบนี้นวดกันแบบนึกอยากจะมานวดก็นวดหรือว่านวดกันยังไงครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะต้องผ่านเวชกรรมก่อนแล้วเวชกรรมเห็นสมควรว่านวดเราจึงจะนวดให้นะคะแล้วก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็มีกระดูกพรุนอะไรพวกนี้นะคะ
อืม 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 อ๋อใช่เลย
การนวดเนี่ยต้องระวังสูงๆค่ะเพราะอันตรายมาก
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาวเนี่ยส่วนใหญ่เปิดบริการรักษาโรคอะไรบ้างให้กับสังคมครับ
ก็จะมี โรคเบาหวานบ้างอัมพฤกษ์อัมพาต
โอ้โหเป็นยอดฮิตเลย
ใช่ค่ะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออักเสบอะไรพวกนี้นะคะ
ครับผม ครับผมการมาใช้บริการที่นี่ในการรักษาเนี่ยเราใช้ยาประเภทอะไรครับ
ค่ะ เป็นตัวยาสมุนไพรค่ะ
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาวเนี่ยนะฮะเปิดให้บริการรักษาแก่สังคมทุกวันแล้วก็เวลาอะไรครับ
ค่ะ เปิดเฉพาะวันอังคารวันเดียวค่ะ
วันอังคารวันเดียวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นแต่กว่าคนไข้จะหมดก็ประมาณสักเกือบ 6 โมงค่ะ
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาวเนี่ยนะฮะเปิดบริการให้สังคมมาแล้วเนี่ยประมาณสักกี่ปีแล้วก็รักษาผู้ป่วยไปแล้วเนี่ยประมาณสักกี่คนครับ
รวมๆแล้วนะคะก็ประมาณ 9 ปีก็มาอยู่ตรงนี้2
ครับผม
ปีค่ะใช่ก็คนไข้ก็เยอะอยู่ค่ะแต่ว่าก็ประมาณสัก
ครับ
4,000-5,000 คน
ได้เงินในการตรวจรักษาไปแล้วเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ของเราใช้วิธีหยอดตู้เอา
หยอดตู้
ตามศรัทธา เพราะว่าบางคนไม่มีสตังค์อะค่ะไม่หยอดก็ได้ถ้าใครพอมีก็หยอดก็คือหยอดตามกำลังศรัทธา
ครับผม คือไม่ได้คิดค่ารักษา
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วแต่ว่าใครจะศรัทธาช่วยเหลือค่ายา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็นี่ก็อีกห้องหนึ่งนะครับคุณหมอ
ค่ะ ที่พาคุณหม่อมไปดูนะคะห้องทางด้านนู้นเป็นห้อง
อ๋อครับ
ประชุมสัมมนาใหญ่
โอ
นะคะ
้
แล้วก็ตรงนี้เราจะดัดแปลงเป็นสถานที่ไว้สำหรับฝึกผู้ที่จะเข้ามาอบรมเรื่องการแพทย์แผนไทยการเรียนการสอนค่ะ
ครับครับ โอ้ดีจริงเลย ที่ผ่านมาในอดีตนี่ผมขอย้ำนะว่าในอดีตเนี่ย คุณหมอเนตรดาวเนี่ยไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเพื่อผู้อื่นเลยแต่แล้วเนี่ยก็หันมาทำความดีด้วยการเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยเพื่อสังคมในปัจจุบัน
คุณพ่อเป็นจุดเริ่มของการ ว่าการเป็นผู้ให้เนี่ย
ครับผม
มันคืออะไร
โอ้โห
ค่ะ แต่ก็ยังเคลือบแคลงนะจนสุดท้ายไปออก พื้นที่รักษาโรคชาวบ้านตามต่างจังหวัด
ครับผม
ทำให้เรายิ่งเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าความหมายของพ่อความหมายของอาจารย์
ครับ ครับผม
กำลังสอนเรา ว่าการเป็นผู้ให้ เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดค่ะ
เป็นคำสรุปที่ฟังแล้ว เป็นความรู้สึกที่ น่ายินดีแล้วผมคงจะมีอะไรคุยอีก
ค่ะเชิญค่ะ
2-3 ข้อสุดท้ายครับ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โหพาผมไปเดินดูชมต้นไม้ชมสวนอะไรก็
ค่ะ
หายเหนื่อยนะครับอาจารย์วันนี้หลังจากที่เหนื่อยกันมาทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ
ได้ร่วมทำความดี
ค่ะ
กับทางอาจารย์เนตรดาวนะครับมีความสุขยังไงบอกไม่ถูกนะครับที่วันนี้เพียงแค่1วันที่ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมแต่ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจที่ทางอาจารย์เนตรดาวทำมากว่า9ปี
ค่ะ
นะครับทีนี้เคยทราบว่าทางอาจารย์เนตรดาวเนี่ยเคยมีเรื่อง ท้อ ทำให้ถึงขนาดอยากจะเลิกทำแพทย์แผนไทยในที่สุด เป็นเรื่องอะไรครับ บอกหน่อยสิครับ
คุณพ่อก็ประสบอุบัติเหตุจากรถบรรทุกดินนะคะ ชนก็ทำให้ท่าน ต้องผ่าตัดสมองแล้วก็เป็น อัมพฤกษ์ เดินไม่ได้นะคะ
ครับ
เราก็หวังในฐานะที่เราเป็นลูกเราก็หวังว่าเอานะ ถ้าเราทำบุญมากเนี่ยพ่อของเราจะกลับมา แต่แล้ว คุณพ่อก็ตาย พี่เสียใจค่ะ ตอนนั้น คิดอยากจะ เลิกทำ ท้อค่ะแล้วก็หมดพลัง ความรู้สึกนั้นคือเราทำดีแล้วเราไม่ได้ดีอ่ะ
แล้วทำไมถึงยังมีวันนี้ครับ
ก็ มีวันหนึ่งอะค่ะมี คุณป้าแก่ๆอายุสัก70กว่าปีได้นะคะท่านก็ เดินถือกะปิ ก้อนนิดเดียวค่ะห่อใบตองมา เอามาให้หมอ ในความรู้สึกเราตอนนั้นคือเราโกรธนะคะเราโกรธแกมากว่าก็เลยเอ็ดแกไปว่าทำไมคุณยายทำแบบนี้อะคะไม่ควรจะต้องมาเลยอะแกก็หันมาบอกแล้วว่าหมอ อย่าโกรธอย่าเคืองฉันเลยฉันก็แค่อยากเอาของมาให้หมอกินอะของดีๆหมอจะได้แข็งแรง มีแรงเอาไปรักษาคนอื่น ต่อไป นั่นก็เลยเป็นจุดทำให้เราได้ ทำความฝัน ของพ่อ ความดี
จะเสียสละอุทิศตนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอย่างนี้ จะทำ ไปอีกนานแค่ไหนครับ
ก็คงจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะทำไม่ไหว ค่ะ
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลว
เราต่างเคยมีความฝันงดงามที่เคยวาดไว้จบลงด้วยความสมหวังสักกี่คน อย่าให้ความสำคัญเลยในความเสียใจกับน้ำตา ตราบใดที่เรายังคงความดีอย่างกล้าหาญต่างหากนั่นนับเป็นความจริงที่ภาคภูมิยิ่งใหญ่ดีกว่าอยู่กับความฝันอันโสมมที่ยอมก้มหัวให้กับสิ่งชั่วช้าแลกเศษเงินสกปรกที่ร่วมรุมชำเราชาติอย่างหื่นหิวต่ำทราม ยิ่งกว่าสัตว์ป่าเถื่อนถอยไร้สำนึก และฝันของเขาคนนี้แม้อาจไม่ได้เป็นดั่งหวัง แต่ก็นับมีความหมายกับสังคม ด้วยคุณค่าที่เขาให้ความสำคัญบูชาตามฝันของพ่อ และนี่คือเรื่องราวความดีตลอด 9 ปีของเนตรดาวยวงศรีแห่งชาวกรุงเทพมหานคร เราเชื่อเหลือเกินว่ายังคงมีคนทำดีในสังคมในโลกนี้อีก ซึ่งเราจะตามหาคนดีคนต่อไประหวังไว้ว่าจะเป็นคนในจังหวัดคุณสำหรับวันนี้รายการ 76 จังหวัดตามหาคนดี คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เดินต่อไป อย่าหยุดยั้งจะเดิน เผชิญความจริง และฟันฝ่า
ร่วมส่งเสริมและให้กำลังใจคนดีเสียสละเพื่อสังคมโดย
ปตท.